อันมึงถอดเสื้อใส่ไหมดิ พี่ภูมินี่หว่า
ถอดละใส่ละ
อยู่ไหนวะอ๋อนู่นอยู่ข้างบนนู่นวิ่งลงมาดิ กูอยู่ตรงเนี้ยตัวเอสอะ
ดูเนี่ย
พี่ภูมิมาแล้วเว้ย เยสมีการโชว์ท่าหัวควายเลยเอ้ยโทษโทษ มาพี่ตรงนี้มาพี่ตรงนี้ตรงนี้ไปไหน
เบาได้เบาไปเปิดลองไปเปิดดู
ไปเอสเอส
ไปลุ้นด้วยกันไปลุ้นด้วยกัน
ไม่ได้เก่ง
ได้การ์ดมา10ใบ100ลูกละ10 บาท
กูขอเลขเก้าเลขหนึ่งนะเพื่อน ขอเลขเก้า
เฮ้ยอย่าพูดมากดิ
เอ้ยอย่าน้องอย่าเองไม่พูด
เลขเก้า เออเอามาคนละเลขดิคนละเลขคนละเลขเสนอมา
เลข7ครับ
ว่าแล้วไอ้คนต้องพูดเลขนี้กูรู้เรื่องในหัวกูแล้ว
เออ เดี๋ยวเก็บน้ำเต้าก่อนเดี๋ยวมันซ้ำ
เก็บทุกอันเลย
โอเคกูเก็บละเอ้ยเอ้ยถอยหน่อยเพื่อน
เปิด
<laughs> ถอยหน่อยกูเอาไม่ได้
ไม่ถอยไม่ถอย
ถอยหน่อยถอยหน่อย โอเคมาเปิดตรงนี้เลย
เอาเปิดดิ ถ้ามึงมีวงในตัวทำไมกูไม่เห็นวงมึงวะกระเป๋ากูก็ไม่เห็นนะใน
มันเห็นคน
ไม่
ตัวมึงอะ
เดียว
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็น skill อ่า
ไม่กระเป๋ามึงที่มึงใส่กูก็ไม่เห็นนะเว้ย
อ่าเปิดก่อนเปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยดิมึงก็เปิดเดี๋ยวไป F1 เพื่อน F2 อะไรเพื่อน เลขเก้าเลขเก้าเอ้ยเอาของมึงก่อนเอาของมึงก่อนมึงเป็นเลขอะไรแล้วแต่มึง
กูเลขสี่เว้ย เอ้ยเอ้ยอะไรวะกับกระเป๋าแจ็ค
อะไร เปิดดูในตัวดีกว่าเปิดดูในตัวดีกว่า
แจ็คสเกลเลตัน
เออแจ็คซิลิงตัน นี่น้ำเต้าอยู่นี่ น้ำเต้าได้เบื่อแล้วแต่ว่า
เออเนื้อซ้ำไง เลขเก้าเลขเก้าต่อไปเลขเก้า
ไหนดูดิ เดี๋ยวดูว่ามันคืออะไรวะ
นั่นน่ะอันมึงเอ้ยเอากระเป๋า
เนี่ย
เฮ้ยเฮีย
กระเป๋า
หน้า
น่ารักว่ะ
น่ารักว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ไปเก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมันซ้ำเดี๋ยวมันซ้ำ
รูปอะไรวะ
รูปเป็นรูปหมีอีก10 นาทีชดเชยสำหรับคนที่ ลงแบบ จะ ได้ให้กูไปรอที่ไหนอะ
อ๋อ อีก10 นาทีที่ว่านั่นแน่เลยที่ว่ากูไปประท้วงแน่เลยว่ากูไม่ได้อะ
เฮ้ยเพื่อน มึงเอาดาบนักรบมึงเอาดาบนักรบมาให้กูดิ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดก่อน เปิดเรื่อยๆเลยทีนี้เปิดเรื่อยๆเลยรัว
เอามึงใช้ไหมเนี่ยดาบนักรบอ่ะ
ถามรถเขาไปอ่านใช้อะ
ๆใช้ใช้ใช้
อ๋อนึกว่าอ่านไม่ใช้ผมนึกว่ามึงไม่ใช้
มาต่อเลย
จะซื้อไงไม่อยากซื้อ
การ์ดที่สองเอาอะไรเลขอะไรเลขเก้าใช่
เก้าเก้าเก้า
ปั้ง
เก้านั่นแหละเพื่อน
โมจิ
ที่
โมขี้
หมวกอึไอ้เหี้ย เนี่ยเหมาะกับ
เดี๋ยวลองใส่ดิ
ไม่นะเหมาะกับมึงจริงๆหมวกเนี่ยจริงๆกู
ไอ้
เดี๋ยวลองใส่ดิ
พูดเลย
มึงลองใส่ดิเพื่อน
กูพูดเลยเหมาะกับมึงชิบหายเดี๋ยวกูลองใส่ดูดิ
ลองใส่
ไอ้เหี้ย
ใส่แล้วก็เก็บใส่แล้วก็เก็บ
นี่ไง
ตัวทีตัวเฮดอ่ะ
พวกนายยังอยู่อีกเหรอ
โอ้ โอ
เฮ้ยเราเจอ
้
พวกแก๊งชุดนอนฮัลโหล
พี่พุ่มเอาเล็กเลย
ฮัลโหลครับ
ยังอยู่กันอีกเหรอ
อยู่ตั้งแต่เช้า
ยังอยู่เพราะตอนนี้กำลังเปิดของอยู่ พี่พุ่มเอาเหล็กเลยเหล็กเลย
เฮ้ยป๊าป๊าเรา ฟินเหมือนกัน
สวัสดีครับ
ยัด
เลขเจ็ด เลขเจ็ดเลขเจ็ด
นั่นแหละ
ปัง ขี้ไอ้เหี้ยสองคนขี้ขี้กูบอกเลยเอาไปเลย
ไม่เป็นไรกันนะครับ
พี่มันเหมาะกับผมจริงๆว่าเราสองคนอ่ะ
เถอะเอ้ยเอ้ยนี่ถ้าเราใส่ทัมไปมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวตังค์เก็บตู้แน่
เป็น มันก็เป็นสองอันไง
ปั้งเออสองอัน เอามามายาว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  เลข 14อะไรวะ กระเป๋า
แมว
ใส่น้องแมว น้องแมวทิพย์วะ คืออะไรวะดูดิ
ไปเปิดต่อเลยเปิดต่อเลยไม่ต้องรอ
สีเขียว เก็บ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  เก็บก่อนเก็บก่อนโอเค เปิด
แอนใส่ครบอะโหดเลย damage น่าจะพุ่งพล่าน
แต่มันครบแค่แบบบนล่างนะเป็นหน้าได้ตีนได้อะไรด้วยนะพี่นะฝากดิ
เอาเลขอะไรเลขอะไรเอาเลขนี้ใครที่
เลขสามเพื่อนเลขสาม
คือ มีสองคนใช่ไหมพี่ภูมิกับไอคิวใช่ไหมเดี๋ย
สาม
กองเอามาเกิดกู12
ว ก็คือใครจะเอาเลขอะไรรอบนี้เอาไปเลยได้ของอะไรคือเอาไปเลย
สอง
12
เลขสาม
พังโมยอึ
เออเอาเลขสามให้สัตว์ถ้ามึงเอาเลขสามนะเพื่อนกูบอกแล้ว
เฮ้ยเลขสองอยากได้ไอโต้เนี้ย
แม่ง เออไอโต้นี้มีมันนั้นด้วยอะ
ไปสุ่มแจกสุ่มแจกเหี้ย
ที่นี่แม่งอุ
แล้วก็เ
สุ่มแจก
บาท
ก็บเก็บเพื่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
อัดตัว
เอากูเปิดแล้วไม่ทันแล้วเอา
เปิดเลยไม่เป็นไร
อะไร
เลขสามเพื่อนเลขสามยังจิตใจเดิมปะ
พัง กระเป๋าลินปิง
กระเป๋า ลิ้นปิงไอ้อะ
ลิ้นปิ้งลิ้นปิ้ง
เดี๋ยวดิดูดิดูดิ เป็นยังไงวะกระเป๋าลินปิงนี่ เอ้ยเพนกวิไอแพนด้าว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อ่ะสวย
เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมันซ้ำ
นี่แม่ขี้นี่อุบาทที่ไปอยู่
ยาวยาวยาวเปิดต่อ เลขสี่ซ้ำซ้ำต้องซ้ำ อ๋อวิทยุอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกือบได้ดาบบีไอ้ดาบอะไรของใครอะนั่นน่ะ
เออเฮีย
ดาบบัสเตอร์
กระเป๋าเป็นกระเป๋าอะไรวะ
เชือกซาสึเกะก็มาว่ะ
เฮ้ยดาบบัสเตอร์ไม่ใช่เป็นอาวุธเหรอวะกระเป๋าไนกี้นะ
เฮ้ยกระเป๋า กระเป๋านี่สวยว่ะ
ไนกี้
เออ
น่าจะเป็นของดาของอันนี้นะแอสซัสซินนะ
เหลืออีกสามใบเหลืออีกสามใบเก็บแป๊บ
เปิดกูขอไอหัวขี้กับอันนั้นน่ะเป๋าแพนด้านะใครเล่น
มาสามกูเอาอะไรดีวะสัก
11เพื่อน11เชื่อกู11
ปังเชื่อมึงสักทีนึง โอ้
อย่า
โอ้โอ้เกลือเกลือไอ้
โคตรเกลือโคตรเกลือ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ได้ขี้ยังดีกว่าไอ้เหี้ย้
โอ ได้ขี้ยังดีกว่าไอ้ขวดยามเลยเพื่อน โอ้ยนี่หมวกซามูไรเว้ย
พี่ภู เอาพี่ภูมาเอาพี่ภูมา
โอ้เอาพี่ภูมิเอาเดี๋ยวสามใบสุดท้ายเราต้องคนละใบแล้วเอาพี่ภูมิเอาอะไร
พี่ภูมา
เด็กห้า
พัง
อุ้ยเหมือนกันเลย
<laughs> กระเป๋าเหรียญปิง
ได้เปรตไอ้สัสเบรตที่สี่
กระเป๋าเหรียญปิงเฮ้ยแม่อันนี้สะไอโซโลนี่หว่า
โอ้โคตรสวย
ไอ้เหี้ย
ต่อไปเลขแปดเพื่อนแปด
เมื่อ กี้ถ้ากูพูดว่าสี่นะเหี้ยห่างกันหนึ่งยึดไม่
แปดเพื่อนแปด
เหลืออันเดียวแล้วให้อันมันลุ้นไหม
มาเดี๋ยวกูลุ้นเองอันนี้
เอออันเดียวอ่ะอันเดียวอ่ะอันเดียวอ่ะนึกว่าเหลือ
3 2
ตาจิ้มแล้วตาจิ้มเยอะกู
1
แปด
พัง เอาไม่พังวะ
แปด
พัง <laughs> หมดเหรอหรือยังไง
เอ้า
เฮ้ยพี่น้องหมดเหรออ๋อช้า
กระเป๋า
ได้กระเป๋า
ได้เลยวะเอ้ยทำไมมันค้างๆบักวะ
อ๋อ ครับ
กระเป๋ากระเป๋า
เฮ้ยมีหมวกเอสหมวกเอสด้วย
ใช่มีหมวกด้วย
หมวกเอสอันหมวกเอสอ่ะอันที่พี่อ่ะ
ไหนวะ เนี่ยอ๋อหมวกเอสเอ้ยเอาว่ะ เอ้ยได้กระเป๋าอะไรวะหน้า เอ้ยทรงผมซาสึเกะก็มีว่ะเมื่อกี้ เอ้ยสองอันละเฮ้ยกระเป๋าอะไรเนี่ยเอ้ยกระเป๋าเดินทาง
ไอ้อันเอา
เฮ้ยมันมาสองอันอ่ะหรือว่ายังไง
ไอ้อัน
เฮ้ยมันบั๊กก่อนเมื่อกี้
ไม่ไม่ ไม่มันไอ้นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ มันไอ้นี่มันโหลดชายเชื่อมันได้นานแล้วมันเพิ่งขึ้น
อ๋อ
ไอ้ยังพยายามไม่เอาไปค่ายอ่ะ
เออเอามาให้กูขายก็ได้นะกูจะเอาตังค์
เอาขี้ไปกูดิเอาขี้กับกระเป๋า
โอเคเดี๋
ลิงตัน
เออ
ยวมาแบ่งก่อนว่ามีอะไรมั้ง
กระเป๋าลิงปิงอ่ะลิงปิงกับขี้อ่ะกระเป๋าลิงอ่ะ
โอเค
เอาให้ภูมิก่อนนะ
โอเค
เอาขี้กับลิงตันอ่ะลิงตันนี่อะไรนั่นอย่าง
เออไอ้เหี้ยแม่งได้ขี้มาเหี้ยคนละอันเลย
ทีหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูต้องให้ทีละคนเพราะเดี๋ยวมันซ้ำ
นั่นน่ะกระเป๋าที่ข้าวขวามือขวาอะไรนั่นแหละ
เนี่ยเนี่ย
เออ
โอเค
มัน เดี๋ยวเวลาอันนั้นจะขายค่อยให้มันคืน
นำเดียเลยเอ้ยนำดีวะนำไอเดียเลย
มันดี587
เออลืมดูเลยมันบล็อกอะไรมั้ง
มันไม่ขึ้นบอ
เดี๋ยวผมเลยให้ มันบว
เฮ้ยเนี่ยขึ้นบอแล้วพลังเวทโอ้ไม่เอาเร็ว้
กเวทซ้ำ โอ
ไม่เอาอันขึ้นไปมึงต้องใส่อันเนี้ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นก่อน
เอออ่านมึงต้องใส่อันอื่นมาให้กูจริง
มึงต้องอ่านเท่งให้กูอันเอาไม้กูใส่ไว้ก่อนนะมึงห้าไว้ก่อนนี่
อ่ะ งั้น เออได้ได้ได้ ได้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 
เพราะว่ามันเล่นตรงใส่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอาคืน เดี๋ยวค่อยเติมรอย
นี่เนี่ยกระเป๋า
อ่า